พุ่งออกไปพุ่งออกไปพุ่งออกไปปุ๊ชนี่ไงสกัดดาวรุ่งบอกเลยล้มทั้ง track กระจายเพื่อนๆที่รักทุกท่านเลยนะวันนี้กับผมนาย BEN EFFECT นะครับวันนี้เรามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับก็คือช่วงเฮียขับรถเอาละฮะขับรถธรรมดาไม่ไม่ work ไม่เกิดเราก็มาขับแบบเฮียๆกันเลยดีกว่าก่อนอันดับแรกเลยนะเรามาเลือก track ก่อนสนามนั่นเองนะเราเป็นคนเอเชียใช่ไหมเราก็เลือกเลือกสนามที่เป็นเอเชียเอเชียอย่างเฮียเนี่ยต้องขับแบบโหดๆแต่โค้งมันเยอะว่ะไม่เอาอันนี้ล่ะอืมทางตรงมีโค้งไม่เฮียเอ่ออันนี้เฮียไหมโหยาวไปเฮียเหนื่อย <laughs> เฮียไม่เอาเอานี้ดีกว่าดูดิอืมทางนี้ยาวนี่เลยเฮียชอบแบบนี้ดึงดังโค้งน้อยๆโอเคทางสั้นๆเฮียชอบจัดไปแล้วเฮียเนี่ยต้องขี่รถให้มันแบบรอบมันต้องเยอะๆหน่อยสามรอบมันน้อยไปเอาสักสามสิบรอบไปเลย <laughs> สิบเก้าคันแล้วบอทโง่ๆโอเคไปทีนี้เราก็มาเลือก Go Track จัดไปลุยลายสี่เฮียขับรถ BEN EFFECT นะครับตอนนี้เราอยู่ในสนามซูซูกะเซอร์กิตนะครับตอนนี้เนี่ยเฮียก็มาอยู่ที่ track เรียบร้อยแล้วนะฮะครับตอนนี้เฮียก็ดูรองเท้าว่ารองเท้าเฮียแน่นไหมแล้วก็ดูซ้ายดูขวาเบิ้ลเครื่องเบิ้ลเครื่องดูข้างหลังโอเคทุกอย่างปกติเฮียก็บิดออกไปนะครับดูเฮ้ยข้างหลังเยอะปาดไม่ไปเว้ยไม่ไปเว้ยทำไมอะทำไมอะโอ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดี๋ยวโดนปาดคอยดูคอยดูอ้าวชิบหายแล้วโดนแซงหมด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นยังมีอีกสามสิบรอบอืมอืมมาไหนใครเปรี้ยวเมื่อกี้ใครเปรี้ยวแซงครับแซงแซงแบบนี้แซงขั้นเทพไม่ผิดกฎเพราะเฮียตั้งกฎเองมาโอ้ถนนถนนโค้งโค้งเดี๋ยวนะคุณดูข้างหลังข้างหลังมีข้างหน้าเพียบไม่ต้องห่วงเดี๋ยวตามตามปาดให้หมดอะเดี๋ยวนะเฮ้ยแซงเหรอแซงเหรอชนดิครับเบียดเอา <laughs> กิ้งทั้งคู่คู่กระเด็นกระเด็นเออไม่ไม่ไม่เราต้องขึ้นมาใหม่มาเหลดีเหลดีชื่อเหลดีเหรอเหลดีคนจีนเอาอีกทีนึงอุ้ยมันหลบได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเฮียตามไปเอ้าชิบหายแล้วหันมาดูเฮียที่โลชิบหายละไม่เป็นไรเดี๋ยวเฮียบิดตามแป๊บแป๊บนึงรอก่อนช่วงเฮียขับรถคอนเทนต์ใหม่ของช่อง BEN EFFECT ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะเอาแหละตอนนี้มาข้าไม่ยอมเองหรอกอ้าวมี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 เข้าโค้งตามไม่ทันเดี๋ยวนะเดี๋ยวตามไปแป๊บนึงโอ้ยหลุดหลุดหลุดรถคันนี้ครับบอกเลยไม่กินน้ำมันครับกินหญ้ากับดิน กินหญ้ากับดิน เอา ตามไม่ทันแล้วอะ เดี๋ยวตอนเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามตามก่อนโค้งนี้เอ้ยมีคนหลุดเว้ยมีคนหลุด มีคนหลุดปาดไม่โดนโอ้ล้มเอง ชิบหายละไปไกลละ ในเมื่อพวกนายไปไกล เราก็จะย้อนกลับไปหาพวกนาย <laughs> เราก็ย้อนกลับไปมามาดิมาดิ ย้อนสอนอ้าว ไม่ย้อน ในเมื่อไม่ย้อน เราก็จะทำการ ทำการ ขวางถนน ดีไหมเดี๋ยวก่อนนะหามุมก่อน เล็งเหลี่ยมขวางถนนก่อน ในเมื่อเราไม่ได้ที่หนึ่งเราก็จะขวางไม่ให้นายได้ที่หนึ่งด้วยโอเคเดี๋ยวเล็งก่อนเล็งมุมก่อน นิดนึงนิดนึง มายัง มายัง กำลังมานะ มาแล้วเข้าโค้งนี้ใช่ไหมนี่เราต้องถอยมานิดนึงแล้วเวลาใครมาที่หนึ่งแล้วก็พุ่งออกไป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 ปุ๊ชนี่ไงสกัดดาวรุ่งบอกเลยล้มทั้งแท็กกระจายกระจายกระจายเราออกตัวครับเราออกตัวเออออกตัว ออกตัวแล้ว นี่เคล็ดลับครับเคล็ดลับปาดอีกนี่ขับอย่างเฮียครับขับอย่างนี้ให้กระเด็นปิวทั้งแท็กไปเลย อืมอืมนี่ไม่ไปเว้ยขวางนี่ขวางขวางยังไงอะไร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 ทำไม ไม่ให้ไปไว้คนไทยคนไทยสักอย่างไม่รู้ซะแล้วคนไทยขับรถยังไง อืมอืมความทั้งคู่ <laughs> เกี่ยวเกี่ยวโอเค เทสชอบว่ะญี่ปุ่นตัวนี้แจ๋วแจ๋วอ่ะ มาไม่ให้ไปเหมือนกันเว้ย เอาดิ เอาดิเมื่อกี้คว่ำทั้งสนามอ่ะ <laughs> เอาเอาแซงเหรอแซงเหรอเฮียเฮียเฮียไม่ให้ไปอ่ะ เฮียไม่ให้ไปอ่ะ <laughs> ยังปราบกรรมว่ะรังแกคนนี้คนเดียวเลยอะไรวะโทกิซาซากิโทษทีนะเราขับยามาฮ่ายามาฮ่าเม็ดยามาฮ่าเม็ดยามาฮ่าเม็ดโดนจับนะจ๊ะอ้าวไม่ยอมเหรออืมได้เดี๋ยวเบียดเบียดเบียด เบียดเจอยามาฮ่าเม็ดแรงอยู่แล้วพลังมาห้าเม็ดที่ตำรวจจับหน้าเซเว่นอุ๊ยไปไม่ทันว่ะมันแรง อืมไม่เป็นไรเรากินหญ้าไปก่อนเราลัดเราทางลัด เฮ้ยทางลัดทันไหมเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะทันอยู่นะ แซงครับผมบอกเลยทางลัดโคตรดีนี่นี่ก็ทางลัดอีกแล้วปึ๊บ <laughs> ปิ้นเดี๋ยวเอาแหละ ตามพวกนายไม่ทันอีกแล้วที่หนึ่งกำลังจะมาออกตัวกันที่หนึ่งเหมือนเดิมสูตรเดิม คือแต่ถ้าเราย้อนไปได้ไหมย้อนไปหน่อยนึงอ่ะ เออเออถ้าย้อนเยอะเกมไม่ย้อนเอ้ยมันไม่ย้อนเดี๋ยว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 ไปข้างหน้า แล้วก็ม้วนนะม้วนม้วนม้วนที่หนึ่งมาม้วน ปุ๊บไม่ได้เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ชนชนความไม่รู้ เร็วจริงเฮีย เฮียเถอะเฮียขอเฮียขออีกสองคัน มาเลนหน้าโอโน ญี่ปุ่นเหรอญี่ปุ่นเหรอเดี๋ยวนะ ครับอเมริกันแฟงจอนเรียบร้อยปาตูดคว่ำไปหนึ่งเอาคว่ำไปด้วยไม่เป็นไรเราเฮียอยู่แล้วนี่ เอ้ยไอคันไอเบอร์สิบเก้าอ่ะที่เราเคยปาดบ่อยๆแม่งไม่มาเลยดูดิดูในสนามที่ทางซ้ายดิดูแท็กทางซ้าย ออก ตอนนี้เราก็เปรียบเสมือนอยู่ที่ สิบเก้านะเราไม่ยี่สิบทั้งที่เบอร์ <laughs> เขียวๆเรายี่สิบ เมื่อไหร่เราสู้ได้อันนี้เพิ่งรอบที่สามจากสามสิบ อืมเป็นไงเราเฮียขับรถอ้าวไม่เป็นไรเฮียคว่ำด้วยเฮียรักทุกคนทุกคนเจ็บเฮียก็ต้องเจ็บด้วย เอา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 อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ยชื่ออะไรอ่ะฮิโร กาสุ ชื่อนี่ก็ยากยากยากน้ำลายก็จะไหล เอาละโค้งนี้โค้งนี้เดี๋ยวเฮียขอเฮียขอโค้งนี้ อ๋อ เฮ้ยไม่ทันอีกแล้วอะ รอจิ้มที่หนึ่งอีกทีไหม จะรอโค้งยาวดีกว่า รอทางตรงดีกว่าเออเดี๋ยวไปลองทางตรงดีกว่าเอาแบบให้เละไปเลย นี่อุ๊ยสะบัดอะไรวะ โอ้ แค่นี้ก็สะบัดเดี๋ยวเราไป จัดทางตรงเดี๋ยวครับว่า ถ้าเราไปกั้นทางตรงเนี่ย มันจะล้มกันเยอะไหม <laughs> ล้มอีกแล้ว ล้มจนเพลีย อ่ะ มาเฮ้ยเส้นชัยด้วยว่ะเราขัดขวางการเข้าเส้นชัยด้วยว่ะนี่เส้นชัยอยู่นี่ เดี๋ยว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  เส้นชัยอยู่ไหนอ่าอีกหน่อยข้างหน้าเส้นชัยเดี๋ยวเราจะไปอ่าขัดขวางการเข้าเส้นชัยของอ่าที่หนึ่งกันนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยจะเข้าเส้นชัยก่อนที่หนึ่งซึ่งเป็นการนักรอบรอบที่สาม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงแล้วจะถึงแล้ว อ่าเส้นชัยอยู่นี่ที่หนึ่งใกล้มาแล้วนายจะที่หนึ่งเหรอฉันไม่ยอมนายชื่ออะไรเนี่ย นิโคสตอยสตอยติ <laughs> เออชื่อแบบ นี่นะอะไรวะ อ่า อิตาลี เข้าโค้ง เบรกถอยหลังเอ้า <laughs> ให้ทุกแก่ท่านทุกหนึ่งถึงตัว อ่านี่กลางถนนครับ เอ้าที่หนึ่งไม่ได้ที่สองเอ้าเบนี่เอาเอาเอาถอยถอยขวาง ขวางอีกทีนึงเรียบร้อย <laughs> เอามาเฮียขอไปด้วยความกันใหญ่เลยละเนระนาด ศึกครั้งนี้ข้านึกแต่ลบแต่ลบเฮ้ เอาไปต่อเฮียเฮียขอโค้งนี้แล้วกัน อ่าครับตอนนี้ก็มีคนตามหลังผมเพียบเลยนะหันไปดูโอ้เยอะโอ้เยอะไม่โอ้เย่หรอกเออเยอะเอาเอาเอาอย่ามาอย่ามานะครับผมสายเถื่อนบอกเลยนี่ปาดนี่ปาดไปหนึ่งอีกตัวเหรอมาเหรอมามาเหรอความคู <laughs> เละเทะ เละเทะ เอาละครับคอนเทนต์เฮียขับรถ วันนี้เฮียเป็นเอฟเฟกต์ขอพักกันดีกว่า เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เอาความฮาแบบนี้มาทุกท่านได้ดูทุกสัปดาห์ทุกวันทุกวี่ทุกเวลากดติดตามกด subscribe ไปด้วยสวัสดีเดี๋ยวเฮียมารอบหน้าไม่รู้จะรถคันไหนเอาชนอีกแล้ว ไม่รู้จะเกมอะไรแต่เฮียอยากขับรถแค่นี้นะครับสวัสดีครับ